วันนี้ดาวจะมาทานอโวคาโดค่ะ กำลังพอดีทานเลยค่ะวันนี้ นี่เลยค่ะ เนื้อแบบครีมมี่มาก ดูสิคะ นี่ เนื้อแบบครีมมี่สุดๆ มันสวยมาก น้องสวยมากทุกคน เนื้อน้องสวยมากค่ะทุกคน ดูสิ น้องสวยมากเลยค่ะ นี่เป็นดอกบัวสวยมาก ว้าว น่าทานมากๆ ละมุน ดูเนื้อสิคะ ครีมมี่มาก มาทานอะโวคาโดกับดาวกันค่ะ เนื้อครีมมี่สุดๆ เดี๋ยวดาวจะจัดใส่จานก่อนนะคะ ลูกสวยมาก